ก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ DELTA Review นะครับเอาช่วงนี้นะครับคลิปนี้มาเป็นฉากสีดำว่าทุกคนอาจจะงงว่าเพราะอะไร วันนี้ผมมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าทำไมช่องเราถึงยังไม่ได้ลงคลิปนะครับทั้งที่หายไปเป็นเวลานานนะครับผมเรื่องมันเกิดจากที่ว่าในคลิปปีใหม่ของเรานั้น เราก็ได้อ่านคอมเมนต์นะครับมีแต่คนต้องการคลิปของเบล deck Maelstrom ที่เป็นของ Aqua Force ซึ่งเราก็ นึกว่ายังไม่เคยทำก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวเราจะทำ Aqua Force นั้นลงช่อง ก็เดี๋ยวร้อยนะครับ ในวันนี้นะครับผมนะเป็น วันที่ 10นะฮะผมนะเข้าวันที่ 11 แล้วเพราะตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็คือวันเราเพิ่งตัดคลิปของ Maelstrom นั้นเสร็จนะครับ แล้วก็ กำลังจะแบบไปทำปกคลิป สักพักผมเหลือบไปเห็นปกคลิปเก่าอันหนึ่งมันเป็นรูป Maelstrom ผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เริ่มแปลกๆแล้วนะทำไมอยู่ดีมีปกคลิป Maelstrom ก็เลยเข้าไปดูในช่อง ได้นะครับ ชัดเจน เราทำคลิป Maelstrom ไปแล้วครับ ซึ่งเราก็ลืมไป วิเคราะห์นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเราคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออก เราก็เลยโอเคงั้นไป deck review Maelstrom ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกที แล้วก็ไปดูคอมเมนต์อื่นๆต่อว่าอยากได้ deck อะไร ก็กลายเป็นว่า deck Maelstrom เราเคยทำไปแล้วครับ <laughs> ก็เรียกว่าทำให้ไม่มีคลิปลงครับ ตอนนี้เราก็เลยจะพยายามรีบผลิตคลิปเร็วที่สุดก็เลยทำเป็นคลิปแถลงการตัวนี้ออกมาให้เร็วที่สุดนะครับผมนะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยว่างในการทำคลิปนะครับ ก็พยายามเอาเวลามาทำคลิปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำเป็นไปได้ แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผมนะกลายเป็นว่าเป็น bad joke นะครับผมนะทำคลิปที่เคยทำไปแล้วแฮ่นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไม DELTA Review นั้นไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับเหตุนั้นก็เกิดง่ายนิดเดียวนะครับผมนะก็คือ เราลืมครับผมนะ บัดซบผมก็แบบคือ ผมนะครับคนตัดต่อผมก็ต้องเป็นคนที่ตรวจ เช็คงานนะครับว่าอันไหนเคยทำอันไหนไม่เคยทำนะครับผมนะแต่รอบนี้เหมือนผมสะเพร่าแล้วผมก็ลืมเช็คนะเห็นคอมเมนต์ว่าแบบขอดิส Maelstrom ขอ Maelstrom ก็แปลว่าผมก็คิดเอ้ยเรายังไม่เคยทำคลิป Maelstrom กันไปทำนะครับ ก็โอเคไขข้อข้องใจกันแต่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมนะ และคลิป deck review ต่อไปนะมันจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับ และ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีเป็นคลิปของ รีวิว TD นะครับผมนะ VTD 01 และ 02 ครับ เป็น Royal Paladin และคาเฮโร่นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน บาย